ครับ ในหัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องการวิเคราะห์อัตราส่วนความสามารถในการทำกำไร ก็มาดูที่อัตราส่วนตัวแรกกันนะครับ อัตราส่วนการทำกำไรขั้นต้นต่อยอดขาย ก็คือกำไรขั้นต้น หารด้วยยอดขายสุทธิคูณด้วยหนึ่งร้อยเพื่อทำให้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็กำไรขั้นต้นของบริษัทชาไทยในปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบสาม ล้าน ยอดขายสุทธิอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้าน ก็คิดเป็น ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ในปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยกิจการสามารถทำกำไรขั้นต้นได้เพียง ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่อยู่ สามสิบห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีต้นขายที่เพิ่มมากขึ้นถึง เก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สูงกว่ายอดขายที่ หกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ผลจากการขายที่แข่งขันกันสูงมากในปีนี้ทำให้ มีต้นทุนในการขายเพิ่มขึ้น เป็นต้นว่าการใช้กลยุทธ์ต่างๆในการกระตุ้นยอดขาย โดยการส่งเสริมการขายทุกช่องทางให้ได้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ตลาดลืมผลิตภัณฑ์ของบริษัท หรือทำให้บริษัทมีส่วนแบ่งในผลิตภัณฑ์นั้น มีส่วนแบ่งใน สินค้านั้นมากที่สุด พร้อมทั้งเพื่อพัฒนา สินค้าต่อยอดไปในอนาคต ทำให้ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น คือผลก็คือกำไรขั้นต้นลดลงไปพอสมควร อย่างไรก็ตาม คาดว่าการวางผลิตภัณฑ์ใหม่ในปีหน้าเนี่ยน่าจะส่งเสริม การขายจะเพิ่มยอดการขายให้บริษัทได้มากขึ้น ก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพมากขึ้นลดน้ำตาลก็อาจจะทำให้ยอดขาย ในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นก็ได้ ถัดมาเป็นอัตราส่วนการทำกำไรจากการดำเนินงานต่อยอดขาย คือกำไรจากการดำเนินงานหารขายสุทธิ คูณด้วยหนึ่งร้อยเพื่อทำให้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรจากการดำเนินงานปีนี้อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน หารด้วยขายสุทธิอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้าน คิดเป็น แปดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ย กิจการทำกำไรจากการดำเนินงานต่อยอดขายได้เพียง แปดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่อยู่ที่ สิบห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าปีนี้มีการแข่งขันที่สูง ประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจที่แย่ ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาตลาดของสินค้าจำเป็นต้องใช้นโยบายต่างๆในการทำให้สินค้าคงอยู่ในตลาดได้โดยการลดแลกแจกแถมเพื่อสู้กับ คู่แข่ง ที่มีการเปิดตัวสินค้าลงมาทำตลาดแข่งกันอย่างรุนแรงทำให้มีต้นทุนค่าใช้จ่ายในส่วนนี้สูงขึ้นส่งผลให้ ยอดกำไรลดลง ก็เป็นไปได้ว่าปีหน้าก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ผลิตภัณฑ์ที่ ไม่มีน้ำตาล ส่งเข้าไปสู่ในตลาด รวมไปถึงการพัฒนาเครื่องจักรพวกนี้ก็อาจจะทำให้ ต้นทุนขายอาจจะถูกลง แล้วก็ยอดผลผลิต ผลิตสินค้าได้เพิ่มมากขึ้น ถัดมาเป็นอัตราส่วนผลตอบแทนต่อสินทรัพย์นะครับ ก็กำไรสุทธิหารด้วยสินทรัพย์รวมเฉลี่ยคูณด้วยหนึ่งร้อย กำไรสุทธิอยู่ที่สามร้อยสิบห้าล้าน สินทรัพย์รวมเฉลี่ยอยู่ที่ แปดพัน หกร้อยยี่สิบหก ล้าน คูณด้วยหนึ่งร้อย ก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยกิจการทำกำไรได้เพียง ทำกำไรจากการใช้สินทรัพย์ได้เพียง สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมที่อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าทางบริษัทจะได้พยายามลดค่าใช้จ่ายในการขายบางตัว เช่นค่าใช้จ่ายบริหาร แต่ต้นทุนขาย แต่ต้นทุนขายที่สูงขึ้น จากสินค้าที่คู่แข่งส่งเข้าตลาดทำให้ต้องมีการเพิ่มการผลิต เพื่อใช้ในการส่งเสริมการขาย เช่นการซื้อหนึ่งลังแถมหนึ่งลังให้กับลูกค้ารวมไปถึงการ แบ่งขาดทุนจากการร่วมค้าในปีนี้ที่สูงขึ้นถึง ห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านนะครับ จึงทำให้มีกำไรสุทธิต่อสินทรัพย์รวมต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ ทั้งที่ทางบริษัทได้พยายามเข้าไปส่งเสริมการขายในประเทศอินโดนีเซียแล้ว แต่ก็ยังไม่ตรงเป้า อย่างไรก็ตาม คาดว่ากำไรน่าจะดีขึ้น ตามยอดขายในปีหน้าครับ ขอบคุณครับ